สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิคนรูปบลอหน้าตาบดีแต่ว่าจิตใจงามนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อ้ายวีระคนชัยภูมิสีนำความรู้สาระดีๆ เอามาให้ทุกคนได้เบิ่ง ได้ชมนำกันนะครับ มาชมวิธีการปลูกผักหวานป่า ของอ้ายวีระคนชัยภูมิปลูกแบบใด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมสามารถเอาไปปลูก เอาไปเฮ็ด วิธีการแบบของอ้ายวีระคนชัยภูมิได้นะครับ บ่หวงลิขสิทธิ์เด้อทุกคนเด้อ นี่คือผักหวานนะครับ ผักหวานป่า ที่ผมซื้อมานะครับผมซื้อมา ในราคาเบี้ยละสิบบาทนะครับเบี้ยละสิบบาทตอนนั้นมันยังเล็กอยู่ แต่ตอนนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วและก็ได้ถึงเวลาที่ผมจะปลูก ผมซีปลูกแล้วนะครับมาเบิ่งวิธีการปลูก ผักหวานป่าน้ำผมเด้อทุกคนเด้อ และผมซื้อมาอันนี้คือต้นพี่เลี้ยงเขานะครับเพื่อนสิเอาต้นพี่เลี้ยงมากล้าใส่กันบางคนเพื่อนก็เอาต้นแข อ่าบางเจ้าเพื่อนก็เอาต้นตะกบนะครับนี่ บักตะกบบ้านเขาเนี่ยเอามาเป็นพี่เลี้ยงของเขา ที่เพื่อนปลูกไว้นี่เพื่อนกล้าไว้นี่บางต้นก็มีบางต้นก็มีสำหรับถุงนี้เพื่อนเอาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยววิธีปลูกวิธีเฮ็ดเฮ็ดจังใดทำแบบใดไป ไปเบิ่งกับอ้ายวีระกันเลยครับ นี่คือสถานที่ผมสิปลูกนะครับอยู่ในโครงการโคกหนองน้ำโมเดลของผมนี่แหละ ผมสิปลูก ผมสิปลูกบริเวณแถวนี้นะครับ ซึ่งผมปลูกไว้แล้วสำหรับผักหวาน ผมสั่งจากเพจนะครับสั่งจากเพจแต่ผมเอามาปลูกเนี่ย มันบ่เกิดนะครับผมสั่งมาสองร้อยเม็ด ในจำนวนเงินสองร้อยบาท พร้อมค่าส่งนะครับได้สองร้อยกว่าเม็ดผมเบิ่งแล้วติดแค่อยู่ประมาณ สามสี่ต้นสามสี่เม็ดนะครับบ่ติดแต่ผมก็เลยเอา เอาเป็นถุงนี่มาเพื่อจะเอามาทดลองปลูกอีกนะครับ ผมจะปลูก ให้เต็มไปกับสายสายนี่เลยนะครับกับบักพร้าวนะ บักพร้าวน้ำหอมนะครับ เพราะว่าเขาปลูกจังซี่แล้วมันจะมี มีพี่เลี้ยงคือร่มของบักพร้าวนะครับผมที่ปลูกตรงนี้หลุมแรกมาเบิ่งวิธีการปลูกของ อ้ายวีระกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องขุดหลุมก่อน ขุดหลุมก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับฝนตกดีไร ซึ่งผักหวานนี่ผมที่เอาลง หลุมนึงนี่จะเอาลงสองต้นนะครับ จะเอาลงสองต้นเดี๋ยวมาเบิ้งใกล้ๆเลยครับ หลังจากที่เตรียมหลุมไว้ได้จังซี่แล้วนะครับ แล้วเราก็สินำต้นผักหวานมา แกะออกก่อนนะครับแกะถุงพลาสติกเขาออกก่อน เพื่อให้มัน อ่าให้มันเจริญออกนะครับ เบิ่งท่านผู้ชมนี่รากของเขางอกออกมาแทงออกมาแล้วนะครับ วิธีปลูก ผมจะปลูกบ่คือหมูนะครับเด้อ สำหรับวิธีปลูกของผม ผู้ใดอยากเอาไปทำตามทำตามได้นะครับบ่ บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อทุกคนเด้อ เห็นไหมครับก้าของเขา เมื่อผมเอาได้อย่างซี่แล้วนะครับ ผมจะปลูก ให้มันเอียงเป็นสี่สิบห้านะครับ นี่นะครับทุกคน วิธีปลูกของผมนะครับผมจะเอียงให้เป็นสี่สิบห้า ทั้งสองต้นเอา เอาก้นมันมาซ้นกันลักษณะนี้นะครับ เอาตูดมันมาซ้นกันลักษณะนี้ เอียงลงไปเลยนะครับ เอียงลงไปจังซี่เด้อ อันนี้คือวิธีปลูกของ อ้ายวีระคนชัยภูมินะครับ ผมสิเอียงเป็นสี่สิบห้าไปทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าผมปลูกสองต้น เป็นหยังจังเอียงสี่สิบห้า เป็นเป็นหยังจังเอียงสี่สิบห้านะครับ เพราะว่า ต้นของเขาเอียงสี่สิบห้าไปนี่นะครับ และเมื่อเขาหลายวันไปเขาสิ ขึ้นมาตรงเองนะครับขึ้นมาตรงเอง สิทำให้ผักหวานนี่เฮาบ่ตายง่าย และเขาสิอ่ามีความเจริญเติบโตไว้นะครับในเมื่อเขาเอียงเขาต้อง พลิกตัวของเขาขึ้นนะครับพลิกตัวของเขาขึ้น ถ้าเขาเอาตั้งตรงความเจริญเติบโตของเขาเนี่ยมันที่ซ่า ถ้าเขาเอียงที่หาจังซี่ อ่า ลำต้นของเขาเนี่ยเขารู้ว่าเขาเอียงเขาสิเริ่มพลิกตัวของเขาขึ้นและมันที่ อาจจะเลื่อนไหวนะครับมันก็สิเติบโตไว้ หลังจากเขาลงสิแล้วเขาก็เอาดินใส่เด้อทวนเด้อ เอาดินที่เขาขุดออกนี่แหละ ใส่ลงไปซึ่งที่ผมปลูกนี่นะครับเป็นดินเหนียว อยู่ในโครงการโคกหนองน้ำโมเดลของผมนี่ละ นี่นะครับเอาลงไปทีเด้อ เขาบ่จำเป็นต้องไปค้มเขาแน่นนะครับ เพราะว่าเขามีดินอย่างที่อยู่แล้ว นี่เขาบ่ต้องไปค้มแน่นนะครับ และหลังจากที่ผม ลงลักษณะนั้นแล้วนะครับ และนี่คือ นี่คือกากอ้อยนะครับกากอ้อยกากน้ำตาล จากโรงงานนะครับจากโรงงานน้ำตาล ซื้อเพิ่นมาไว้เอาไว้ถ้าใส่ ใส่ปลูกต้นไม้ต้นไหล เขาที่ทำให้ พืชผลไม้ต่างๆนี่ งามนะครับ เมื่อใดแล้วผมก็เอาลงโรยไปเลย แต่ว่าเขาเค็มเด้อทุกคนเด้อ เขาเค็มนะครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ โรยลงไปเลย เมื่อเขาโดนฝน เดี๋ยวเขาที่ซึมลงเองนะครับเขาที่ซึมลงไปข้างล่างเองสำหรับ อันกากน้ำตาล เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับปุ๋ย อ่าบ่มีสารเคมีใดๆนะครับสำหรับกากอ้อยเด้อ กากอ้อยกากน้ำตาลที่ปลูกที่เพื่อน อ่าจากโรงงานน้ำตาลนั่นละ เมื่อก่อนนี่เพื่อนให้ฟรีๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้ โอ้ขายเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ รถสิบล้อหนึ่งบ่แม่นหน่อยพันเงินนะครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้ววิธีการปลูก ผักหวานของอ้ายวีระคนชัยภูมินะครับ เทคนิคดีๆนี่เอามานำเสนอให้ทุกคนในเบื้องผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดตามทำตาม ทำได้นะครับ และหลังจากที่เฮาเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับเฮาก็ เอาน้ำเอาน้ำมาลดเด้อ แต่ว่านี่ผมบ่ลดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ผมบ่ลดอันนี้คือ ผมเอามาทำสาธิตให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมน้ำนะครับ และผมที่คอยอัปเดต สถานการณ์การปลูกของผมลักษณะนี้นะที่ผมเอียงนี่นะครับ ว่ามันสิได้ผลมากน้อยส่ำใด ผมปลูกนี่อยู่ในโครงการโคกหนองนาโมเดลของผมนี่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคน สิได้ความรู้นำอ้ายวีระคนชัยภูมิเนาะ ผมขอทำคลิปปลูกเป็นตัวอย่างแค่สองต้นนี้เท่านั้นนะครับ และต้นต่อไปผมก็สิปลูกคือลักษณะเดียวกัน แต่ผมขอทำคลิป ให้ทุกคนได้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนนะครับ และก็หวังว่าทุกคนคงสิได้ความรู้กับอ้ายวีระคนชัยภูมิวิธีปลูกผักหวานนะครับ เอียงสี่สิบห้านะครับ เอียงสี่สิบห้า เดี๋ยวคอยชมคอยติดตาม กับอ้ายวีระคนชัยภูมิไปตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับ